สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแตงโมนะคะ วันนี้แตงโมจะพาเข้าครัวนะคะ เมื่อวานนี้แตงโมไปซื้อปลาหมึกมานะคะ ก็ได้ปลาหมึกมาสามตัวนะคะ ก็ตอนนี้แตงโมก็กำลังจะทำปลาหมึกนึ่งมะนาวค่ะ แต่บังเอิญว่าแตงโมยังไม่ได้ทำความสะอาดปลาหมึกของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแตงโมก็จะล้างปลาหมึกทำความสะอาดปลาหมึกก่อนนะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ แตงโมจะทำการล้างนะคะปลาหมึกให้เรียบร้อยเซาะขี้เซาะอะไรออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะบัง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 ปลาตัวปลาหมึกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะสักครู่ แตงโมขอล้างปลาหมึกก่อนนะคะ แตงโมก็จะลอกปลาหมึกออก ก่อน ต้องล้างให้สะอาดนะคะ แล้วแตงโมก็จะดึงหนังตัวนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำ ปลาหมึกนึ่งมะนาวของเราเป็นสีใสนะคะ ไม่ขุ่นไม่ไม่ไม่ขุ่นไม่ ไม่เป็นสีม่วงอะค่ะ ต้องล้างตัวนี้ออกนะคะ แล้วก็แตงโมก็จะควักไส้ ออกด้วยนะคะ ต้องล้างให้สะอาด นี่ไส้ ดำเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะคะ ขอตัวล้างปลาหมึกก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนี้ หลังจากที่แตงโมล้างปลาหมึกแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงโมก็จะบั้งปลาหมึกเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ บั้งปลาหมึกก่อนเนาะ ก็บั้งเป็นท่อนๆอย่างนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ๊ยตายแม่เจ้าลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกของแตงโมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาหมึกของแตงโมนะคะ นี่ค่ะ แตงโมบั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ใส่พริกค่ะ ปีมองนะคะ ปีมองนะคะ ใส่พริกไปเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ ใส่พริกนะคะ แตงโมก็กำลังจะปั่น น้ำซีฟู้ดนะคะ ขอใส่พริกเอาแบบเผ็ดๆเลยนะคะ เอาแบบ ลืมผัวไปเลย เอาแบบกินแล้วลืมผัวไปเลยว่างั้นนะคะ ก็ใส่พริกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ รอปั่นนะคะ ใส่โถปั่นรอนะคะ
เออเอออีดี้มันมันลืมมันมันถือกลับมาให้พี่ด้วย
แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะ แตงโมก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ
เอ้ยถามว่าเอาหนังสือมันถือมันอยู่ในรถเขาบอกว่า
เรามาปั่นกันก่อนนะคะ แล้วก็มะนาวค่ะซีทงค่ะ
ไปบอกว่าแล้วถือเข้ามาเขาบอกว่า
จุดซีทง
น่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารถ้ามันแวะไปที่นู่นนะ
จุดซีทงนะคะ
เอ้ยบอกมึงก็วางไว้ตรงโต๊ะของเขาแล้วไม่มีมึงจะไปจื อีกวันสิ มันบอกฉันทำงาน
ซอส de poisson นะคะ ซอส de poisson ค่ะ
มันยังมีมอไซค์จนมึงก็ขับไปขับกลับเลยว่า
Sel
นี่เอ้ยมาละบ้านเนี่ย
sel ค่ะ
โอ้อากาศมันเปลี่ยนเอ้ยเลิกงานเอ้ยมามาไอ้โมเมื่อกี้นี่โมทำไปทำกับข้าวกิน
Sel นะคะ
เอ้ยเพิ่งมาเห็นเซไอ้สิบเอ็ดตัว
แล้วก็ปิดโถปั่นเลย
หลาย
mix นะคะ
โอ้มันก็ต่อ หมู่บ้าน
เรา mix ก่อนนะคะ
อาจจะ
เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ น้ำพริกค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็รวมตอนคืนอีก
แตงโมก็ จะเตรียมพริกนะคะ ใส่ในกระทะที่จะลวกปลาหมึกนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียม
อ่าเห็นบ่ดีบ่ เป็นอย่าง
กระทะลวกปลาหมึกกันก่อนนะคะสักครู่ค่ะ
อย่างหนึ่งขายพันก็โอเคละ
แตงโมตั้งน้ำกระทะร้อนแล้วนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มของเราก็พร้อม
Ici, euh, Arlette,
แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แตงโมจะเอาปลาหมึก
avant tu partis, quatre minutes, arrêté.
นะคะเอาปลาหมึกลงไปในนี้นะคะ
เยอะโพดบางทีผัวโตก็เยอะโพด
นี่ค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปเลย ค่ะ
Euh, dans ta minute, quand tu partis, après, arrêté.
ใส่ นี่ค่ะ ปลาหมึกก็
Euh, Et ce soir, je sais pas.
ตัวใหญ่ๆนะคะ
Je vais aller manger euh, chez Tangmo.
นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
Parce que j'ai tout sonné, tout sonné, elle m'a dit.
อืม
นี่ค่ะ
Elle est bien manger.
อืมอืมอืม
แล้วแตงโมก็เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับที่จะใส่ ปลาหมึกนึ่งมะนาวของเรานะคะ แตงโมไม่มีกระทะนึ่งมะนาวนะคะก็ต้องจำเป็นก็ต้องใช้กระทะแบบนี้นะคะลวกปลาหมึกแบบนี้นะคะ
นิสัยเสียทำไมแต่งตัวเป็นขี้ข้าเหรอแต่งตัวเป็นแค่เป็นไอไอเป็นรับใช้เหรอ
Tu rappelles ce soir?
ตอนนี้เราก็กำลังลวก
ขายเป็นพันแล้วเสือกไม่
เรียบร้อยแล้วนะคะ แตงโมก็จะเทน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะ
แล้วเมียทำงานกับมันเหนื่อย
ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ซีฟู้ดของเราลงไปเลยนะคะ
มึงเชิญขึ้นอยู่บ้าน เดี๋ยวมึงเข้ายูทูบมึงมานั่งเรียนแย่งกูแหกปากทำเหี้ยอะไรวะ
อืม นี่นะคะ ซีฟู้ดของเรา แล้วก็โรยผักนะคะ ลงไปเลยค่ะ
ไม่เมียขายของได้เป็นพัน
นี่ นะคะ
เมียกับพาเหนื่อยแล้ว
เรียบร้อยเลยนะคะ
แล้วเมียเสือกชอบพูดอย่างว่ามึงไม่ดูสภาพเมียว่าเมียเหนื่อยไหม
เสร็จแล้วนะคะ แตงโมก็จะเทนะคะ
แต่เมียบอกเรื่องของมึง
ปลาหมึกนะคะใส่กับถาดตรงนี้เอาไว้เสิร์ฟค่ะ
แล้วก็บอกว่าเมียไม่ช่วยเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตอนเสิร์ฟค่ะ
ขายเยอะ ก็ไม่พอใจ
เอาเริ่ม เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แตงโมก็จะเสิร์ฟนะคะปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะ ตัวใหญ่ๆกันเลยทีเดียวเลยนะคะ ดู น่าทานหรือเปล่า ปลาหมึกสามตัวนี่กินเข้าไปเลยค่ะ <laughs> นี่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแตงโมจะยกเสิร์ฟนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับ
คิดถึงบ้านอยากกลับจังเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกนึ่งมะนาวของแตงโมนะคะ วันนี้นะคะ ก็กลิ่นหอมพอสมควรนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะ จี๊ดจ๊าดแซ่บ สุดๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กูไปไหนกูเบื่อกับคนโซเชียล
เรียบร้อยแล้วค่ะปลาหมึกนึ่งมะนาวของแตงโมนะคะ ก็ ขอชิมชิ้นหนึ่งก่อนนะคะ นี่อร่อยกันเลยทีเดียวนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอแตงโมนะคะ ถ้าชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้แตงโมด้วยนะคะ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เมนูหน้าอาจจะเป็นเมนูอย่างอื่นหรืออะไรเดี๋ยวแตงโม จะคิดค้นแล้วก็มาแนะนำนะคะ ยังไงก็ติดตามแตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย